สวัสดีครับพี่น้องเสื้อแดงพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยที่อยู่หน้าเวทีครับสวัสดีครับพี่น้องชาวนนทบุรีครับขอเสียงดังๆหน่อยครับ ครับผม สวัสดีครับพี่น้องเสื้อแดงที่อยู่ทางบ้านนะครับ สวัสดีครับพี่น้องเสื้อแดงที่อยู่ทั่วโลกนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ผู้รักประชาธิปไตยของเรานะครับ ที่เห็นว่าบ้านเมืองนี้นะครับมันเดินไปผิดลู่ผิดทางนะครับพวกเราก็ได้ออกมานะครับที่หน้าสำนักงานปปชนะครับจังหวัดนนทบุรีนะครับ ถ้าท่านได้ยินได้ฟังนะครับ เสียงของผู้กล้าประชาธิปไตยนะครับกวปนะครับก็ขอให้ออกมาร่วมกันที่หน้าสำนักงานปปชนะครับ จังหวัดนนทบุรีของเรานะครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ ที่ผ่านมาพี่น้องคิดถึงทักษิณหรือไม่พี่น้องเสียงดังๆเลยครับ คิดถึงใช่ไหมครับ พี่น้องคิดถึงยิ่งลักษณ์นายกของเราหรือเปล่าครับพี่น้อง เสียงดังๆหน่อยดังๆดังๆให้นายกยิ่งลักษณ์ที่อยู่ที่เชียงใหม่ที่อุดรธานีได้ยินนะครับว่าพี่น้องเราที่อยู่หน้าสำนักงานปปชคิดถึงท่าน และเราจะให้กำลังใจท่านตลอดไปใช่ไหมครับพี่น้อง นายกหญิงของเรานะครับ ท่าน เป็นผู้ที่มีความรู้นะครับท่านเป็นผู้ที่มีหน้าตาสวยงามนะครับ ผมถามคนที่ไปเรียนเมืองจีน นะครับว่ารู้จักนายกของไทยหรือไม่ เขาบอกไม่รู้จักนายกของไทยแต่รู้ว่านายกของเราสวยงามมากพี่น้องตบมือให้หน่อย นะครับเราได้ยินก็หัวใจพองโตนะครับว่านายกของเราสวยมากนะครับแต่ไอ้พวกที่ต้องการเผด็จการนะครับที่มาปกครองประเทศเรานะครับกับลุมสกรรมนายกของเราพี่น้องโหมันหน่อยไอ้พวกหน้าตัวเมีย ไอ้หน้าตัวเมีย ไอ้พวกหน้าตัวเมีย ลุมสกรรมผู้หญิง นี่แหละครับพี่น้องมันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในประเทศไทยของเรา นายกท่านมาโดยระบอบประชาธิปไตย ผ่านจากการเลือกตั้งด้วยมือของพวกเราผู้รักประชาธิปไตยใช่ไหมพี่น้อง ท่านคือตัวแทนของเรา แต่ไอ้พวกที่ต้องการเผด็จการมาปกครองประเทศกับลุมทำร้ายท่าน ต้องการที่จะปลดท่าน ต้องการที่จะเสือกใสไล่ส่งท่านไปอยู่ต่างประเทศ ต้องการที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ตระกูลของท่านเนี่ยนะครับพินาศไป ถามว่าตระกูลเทพสุบรรณกับตระกูลชินวัตรใครมีคุณอุปกรณ์ต่อประเทศไทยมากกว่ากัน ตอบดังๆนี่แหละครับพี่น้อง ท่านไปเยือนมองโกเลีย มองโกเลียเป็นคอมมิวนิสต์มาก่อน แล้วเป็นประชาธิปไตยตามมาเขาก็เชิญนายกยิ่งลักษณ์ไปปราศัยเรื่องประชาธิปไตยของประเทศไทยท่านบอกว่าเหตุการณ์ปี 49 ที่ผ่านมานะครับทหารเนี่ยจับปืนมาปฏิวัติทำลายประชาธิปไตย กลับมาประเทศเราหน่อยแน่ ไอ้พวกที่สมองนะครับผู้ที่บอกว่าตัวเองเป็นผู้ดีทั้งหลาย กลับด่านายกยิ่งลักษณ์ว่าเป็น KAREE นี่แหละครับคำคำนี้แหละมันเจ็บปวดมาก สงสัยแม่มันเป็นพี่น้องตบมือให้มันหน่อย พูดได้ยังไงอ่ะคอลัมนิสต์ของไทยรัฐเนี่ย เลวร้ายมาก ถึงแม้เราเนี่ยเป็นผู้ชาย เราได้ยินได้ฟังเรายังรับไม่ได้เลยครับพี่น้อง นายกยิ่งลักษณ์ ไปตั้งกองทุนบทบาทสตรี ไอ้คนดีของเราก็บอกว่า อีโง่ โผล่มาหน่อยมันฉลาดตายแล้วเนี่ย มันฉลาดมากเลยใช่ไหมพี่น้อง ฝีมือที่ผ่านมา2 ปีกว่าผลงานมันก็ได้แก่ช่างเอาไข่ไปชั่งกิโลขายแค่นั้นเอง แล้วดูนายกยิ่งลักษณ์เรา2 ปีที่ผ่านมา ตั้งแต่อุทกภัยน้ำท่วมตั้งแต่แก้ปัญหาปากท้อง ตั้งแต่เพิ่มเงินเดือน 15,000 เพิ่มค่าแรง300โครงการรถยนต์คันแรก บัตรเครดิตน้ำมัน บัตรเครดิตชาวนาและที่สำคัญคือการจำนำข้าว เกวียนละ 15,000 พี่น้องตบมือให้นายกเราหน่อย ไม่คาดคิดเลยว่านายกคนสวยของเราเนี่ย2 ปีกว่าที่ผ่านมาสร้างผลงานไว้เยอะแยะ และกำลังที่จะสร้างต่อไปสร้างต่อไป มันก็กำลังที่จะมาขัดขานายกของเรา ทางขวามือของท่านเนี่ยพี่น้องโผล่มาหน่อยเลยพี่น้อง มึงไม่เอาประชาธิปไตยมึงจะเอาอะไร บ้านเมืองนี้มันต้องปกครองโดยระบอบประชาธิปไตย นั่นแหละครับพี่น้องเสียงดังๆมันจะเอาอะไร ดังอีก ดังอีกที นี่แหละครับพี่น้องของเรา ผู้มีหัวใจรักประชาธิปไตย จึงมารวมกันณที่นี้ อย่ามาว่าเราเลยว่าเราปิดถนน อย่ามาว่าเราเลยว่าเราเสียงดัง อย่ามาว่าเราเลยว่าเป็นคนที่มีมารยาทไม่ดีพี่น้องเสื้อแดงเราอยู่ที่ไหนไม่เคยมีปัญหาที่นั่นใช่ไหมพี่น้อง เพราะฉะนั้นเรามาสนับสนุนรัฐบาลที่มาจากประชาธิปไตย ใครก็แล้วแต่ในประเทศนี้ถ้ามาโดยระบอบประชาธิปไตยเราก็สนับสนุน แล้วโดยเฉพาะนายกยิ่งลักษณ์ของเรามาด้วยระบอบประชาธิปไตยได้เสียงสส260 กว่าเสียงเกินครึ่งหนึ่งไปต้องเยอะแยะ แล้วเองจะมาประนามคนที่รักประชาธิปไตยได้ยังไงคน65ล้านคนในประเทศนี้พี่น้อง เชื่อได้เลยว่าเป็นคนเสื้อแดง50ล้านคน ทั้งคนที่มีสิทธิ์มีเสียงและลูกเด็กเล็กแดง แล้วอีกประมาณ15ล้านคนเนี่ยมันไม่ใช่เสื้อแดงอาจจะเป็นคนกลางอยู่ด้วย อาจจะเป็นคนที่อยู่ในกปปส.แล้วถามหน่อยที่คน50ล้านคนเนี่ย ต้องเลือกคนมาเป็นผู้บริหารประเทศหรือมึงจะเอาคนตัวแทนแค่10ล้านคนมาบริหารประเทศนี้พี่น้องจะยอมไหม จะยอมไหมดังๆไม่ยอม เพราะนั้นก็ต้องฟังดิครับได้ยินได้ฟังแล้วก็ต้องฟังนี่คือเสียงส่วนใหญ่ของประเทศนี้ เองมันเสียงส่วนน้อยมึงทำไมไม่ยอมรับ วิ่งแข่งกันไปเสื้อแดงชนะมันมาชี้หน้าว่าเราไปขัดขามันทั้งที่เราวิ่งอยู่ข้างหน้ามันพี่น้อง โหไล่มาหน่อยพวกนี้ไอ้พวกสมองตื้นเนี่ย แล้วบอกว่าตัวเองฉลาดเหลือเกิน มันบอกว่ามันฉลาดมาก หลวงพ่อชาบอกว่า คนที่มีความคิดลักษณะนี้ แร้งที่มันบินอยู่ด้านบนแร้งบินได้สูงสุดเลยครับพี่น้อง แต่เวลามันจะหากินมันบินโฉบลงต่ำเพื่อจะกินของเน่าเหม็นพี่น้อง เปรียบเสมือนที่ผู้ดีที่อยู่กปปส.มึงบอกว่าเป็นคนดีผู้ดีผู้ดีแต่มึงเป็นคนทำลายระบอบประชาธิปไตยพี่น้องโหมันเสียงดังๆมันเปรียบเสมือนแร้งอย่างที่หลวงพ่อชาว่าไม่มีผิด เราถึงแม้จะคนลากหญ้าหาเช้ากินค่ำแต่เราก็มีหัวใจนั้นระบอบประชาธิปไตยเต็มเปี่ยมพี่น้อง ใช่ไหมครับพี่น้อง นักเรียนนักศึกษาทั้งหลายอย่าหลงผิดบ้านเมืองนี้ต้องมีระบอบประชาธิปไตยคู่ประเทศไทย วันนี้ไม่มีไม่เต็มใบอนาคตข้างหน้าประชาธิปไตยเราต้องเต็มใบ และประชาธิปไตยจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างแก่พี่น้องทุกคนใช่ไหมพี่น้อง เรามาเอาอำมาตย์มาปกครองประเทศนี้สิมันก็กอบโกยกอบโกยกอบโกย พวกเราเนี่ยมันโยนชามข้าวให้เราก็มีแต่ชามเปล่าพวกมันก็เอาชามข้าวไปมีข้าวเต็มชามใช่ไหมพี่น้อง เพราะเราจะไปยอมมันทำไม อยู่ทางบ้านน่ะฟังแต่เสียงถ่ายทอดเนี่ยจากกวป.เนี่ยแล้วเมื่อไรจะออกมาช่วยกันสักที จะปล่อยประเทศนี้ไปเผด็จการหรือไงพี่น้อง ออกมาสิออกมาดังๆพี่น้องเรียกพวกเราออกมาดังๆออกมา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 สิมาช่วยกัน นี่แหละน้องคือพี่น้องนี่แหละคือคนที่รักประชาธิปไตยผมอยู่สมุทรปราการเดินทาง2 ชั่วโมงบางวันก็3 ชั่วโมง มาเยี่ยมพี่น้องเราชาวนนทบุรี บางวันมีเวทีที่หน้าศาลากลางสมุทรปราการพี่น้องปทุมธานีนนทบุรีกรุงเทพมหานครก็ไปเยี่ยมพวกเราที่สมุทรปราการพวกเราก็ยินดีต้อนรับ ใช่ไหมครับพี่น้องเพราะเราคนหัวใจเดียวกันผู้รักประชาธิปไตย เพราะเราต้องสนับสนุนรักษานายกที่มาจากประชาธิปไตยของเรา ใครทราบบ้างว่านายกยิ่งลักษณ์ของเราเนี่ยเป็นนายกลำดับที่เท่าไรของโลก ตอบถูกนี่เลยหมวกสีแดงผมให้เลย ผมติดมือมาด้วย ผิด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  นายกยิ่งลักษณ์คนสวยของเราเป็นนายกสุภาพสตรีลำดับที่52ของโลกจำไว้เลยนะพี่น้อง แล้ว นิตยสารไทม์บอกว่านายกยิ่งลักษณ์ของเราเป็นผู้หญิงที่อยู่ในนายกลำดับ1 ใน 10ของโลกพี่น้องตบมือให้นายกเราหน่อย ท่านแข็งแกร่งขนาดไหนทั้งจิตใจ ทั้งผลงาน นะครับ แล้วนายกยิ่งลักษณ์ของเราเป็นนายกคนที่เท่าไหร่ตอบถูกเอาไปเลยสีแดงเนี่ยผมเอามาให้28เชิญเลยครับคุณพี่มารับเลย มีอีก2ใบ มีอีก2ใบพี่น้อง นี่ก็มีสีแดงและสีเขียวจะเอาไหมหรือจะเอาสีเหลือง เอาไหมล่ะสีเหลืองอ่ะ ไม่เอาเราเอาสีแดงเท่านั้น โอเค ยังไม่ให้ข้อต่อไป นายกยิ่งลักษณ์ของเรา นะครับ เรียนจบปริญญาโทจากประเทศอะไรพี่น้อง อเมริกาคุณพี่รับไปเลยครับเอาสีอะไรเลือกเอา เดี๋ยวมีมาให้อีก พี่น้องครับ นายกยิ่งลักษณ์ของเราจบรัฐศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จบคณะรัฐศาสนศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเคนตักกี้อเมริกานี่เหลือคนโง่พี่น้องตบมือให้หน่อยสิ แล้วคนโง่บ้าบอเลยจะไปจบปริญญาโทจากอเมริกาได้ มึงซะอีกคนดีทั้งหลายจบเศรษฐศาสตร์เกียรตินิยมอันดับ2มึงเอาไข่ไปชั่งกิโลขาย ทำได้แค่นั้นเอง กูก็ทำได้ ไข่ชั่งกิโลขายเนี่ยกูก็ทำได้ก็เอาไข่มาชั่งกิโลก็จบละแต่วิธีการของมันเนี่ยมันทำกับคนทั่วประเทศไทยใครก็จะยอมรับมัน ใช่ไหมพี่น้อง 15,000นายกก็ให้ถามหน่อยสิเนี่ยใครรับราชการเนี่ยมาตบมาเป่านกหวีดไล่นายกยิ่งลักษณ์ทุกวันเนี่ย เอาปืนยิงกรอบปากไม่ให้ตายให้หมดไอ้พวกนี้ ไร้สาระ ไม่คิดถึงสิทธิมนุษยชนความเสมอภาคของคนอื่น นะครับ นายกยิ่งลักษณ์ให้ค่าแรง300นายกยิ่งลักษณ์ให้รถยนต์คันแรก นายกยิ่งลักษณ์ให้โครงการกยศ สมน้ำหน้าไอ้พวกนักศึกษาทั้งหลายโดยเฉพาะรามคำแหง โครงการกยศกู้ยืมเรียนนับตั้งแต่เปิดเรียนเทอมต่อไปไม่มีเงินให้สักบาทนึงพี่น้องเพราะฝีมือมัน เด็กม.6 จะเข้ามหาลัยใหม่ก็ไม่ต้องกู้ยืมเรียนไม่มีให้พี่น้องเพราะมันไปปิดกระทรวงการคลังไปปิดสำนักงบประมาณปิดทุกสิ่งทุกอย่างถ้ามึงอยากได้ไปขอไอ้เทพโน่นไปเลย เพราะฉะนั้น การจำนำข้าวเห็นไหมผมบอกแล้วทุกคนได้หมดตำรวจทหารเนี่ยที่รักษาปปช.อยู่เนี่ยก็ได้โดยเฉพาะทหารได้มากกว่าพวกเลยพี่น้อง พอเกษียณแล้วเนี่ย เงินฌาปนกิจสงเคราะห์ที่จะได้ตอนตายเนี่ยตัวเองก็ไม่ได้ใช้นายกทักษิณให้ไปก่อนเลย200,000แล้วเอาไปใช้เลย200,000ตายเมื่อไรลูกเมียได้พออายุ65ก็ได้อีก200,000เป็น400,000แล้วพี่น้อง นี่แหละทักษิณให้ และทหารทั้งหลายทำไมไม่นึกถึงความดีของผู้รักประชาธิปไตยทำไมไม่นึกถึงความดีของทักษิณของยิ่งลักษณ์ ใช่ไหมบำเหน็จบำนาญก็ได้ตามปกติแถมได้อย่างอื่นเพิ่มขึ้นมาอีก นี่แหละคือนโยบายประชาธิปไตยทุกคนต้องได้เท่ากัน ไม่ใช่เอาเช็คไปแจกเฉพาะคนรวยใช่ไหมพี่น้อง และจำนำข้าว ไอ้เรื่องข้าวเนี่ยแหละ ถ้ามันลำบากลำบนนัก ถ้ามาได้เป็นรัฐบาลใหม่นายก ไม่ต้องไปทำโครงการจำนำข้าวให้มัน ทำแล้วไม่เห็นผลงานไม่เห็นคุณงามความดี ของนายกของเรา ออกมาประท้วงไก่กปปสปิดนู่นปิดนี่ถามในที่มาประท้วงอย่างเงี้ยแล้วจะได้เงินค่าจำนำข้าวไหม ทำไมไม่ไปด่าไอ้เทพที่ไปปิดธนาคาร นายกยิ่งลักษณ์พร้อมที่จะให้แล้วถามในที่ไอ้คนดีทั้งหลายทำประกันราคาข้าวกับจำนำข้าว วันนี้แหละไม่ต้องด่าอะไรหรอกครับไม่ต้องพูดอะไรมันจะตัดสินนายกเราเรื่องมีความผิดเรื่องข้าวบอกว่า นายกเราไม่ยับยั้งโครงการจำนำข้าวซึ่งทำให้รัฐบาลเสียหายถามหน่อยที่ไอ้คนดีเนี่ยการประกันราคาข้าวเนี่ยเกวียนละ 10,000 เนี่ยแล้วให้โรงสีไปซื้อ 6,000 เนี่ยมันไม่เสียหายหรือไงพี่น้อง ตั้งงบประมาณไว้ตั้งกี่แสนล้าน บอกให้โรงสีไปซื้อ 10,000 โรงสีก็ฉลาดไปซื้อ 6,000 อีก 4,000 เนี่ยชาวนาไปรับจากรัฐบาลถามที่เงินที่ตั้งไว้200,000 ล้านเนี่ยมึงอยู่ครบหรือไม่มึงก็ต้องจ่ายให้ชาวนาใช่ไหมพี่น้อง นี่แหละ นายกยิ่งลักษณ์เราใช้ระบบตลาดเข้ามา จำนำข้าวเป็น3 step ข้าวหอมมะลิ 20,000 ข้าวขาวความชื้นไม่ถึง 15% 15,000 ถ้าต่ำกว่า 12,000 และถ้าเอาไปตามนั้นก็ได้ แต่ราคาข้าวบางช่วงก็ตกบางช่วงก็สูง เห็นไหมประมูลกัน 400,000 ตันจากกิโลกรัมละ15 บาทตอนนี้ขึ้นเป็นกิโลกรัมละ30 บาทแล้วพี่น้อง เพราะฉะนั้นข้าวเนี่ยเมื่อประเทศไทยปล่อยไปสู่ตลาดไม่ได้ราคาข้าวก็สูงขึ้นเหมือนทองคำเลยตอนนี้ แต่ทำไมรัฐบาลเราทำไม่ได้เพราะว่ามันมีกฎหมายอยู่ก็คือเป็นรัฐบาลรักษาการกกต.มันไม่ให้ขายมันบอกว่า G2G ระหว่างไทยกับจีนเนี่ยมันไม่มีมึงทำไมไม่มีมึงปล่อยให้ขายเดี๋ยวกูก็จะขายให้จีนจีนก็จะซื้ออยู่เนี่ยใช่ไหมพี่น้อง หน่อยแน่ลุมสกรรมทุกอย่าง จะชี้มูลว่าผิดเรื่องข้าว และไอ้มาร์กอ่ะประกันราคาข้าวผ่านมา 1,583 วันถึงวันนี้พี่น้องมึงทำไมไม่ตัดสิน นายกยิ่งลักษณ์เนี่ยประชาธิปัตย์ยื่นไว้เมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายนปี 56 ผ่านมา100 กว่าวันเอง และตอนที่ยื่นเนี่ยต้องใช้สมาชิก1 ใน 3 สมาชิกของเขาเนี่ยสส152 คนแต่ในนั้น 5-6 คนเป็นคนที่ลาออกตั้งแต่วันที่ 11 ก็อยู่ในกปปสไง ที่มาปิดสถานที่รายการต่างๆไงลาออกตั้งแต่ 17 พฤศจิกายน 56 แต่อีประชาธิปัตย์เอาไปยื่นในปปชเนี่ยนะครับมาชี้มูลยิ่งลักษณ์วันที่ 13 ถามว่าไอ้ 5-6 คนเนี่ยผิดรัฐธรรมนูญ 61 หรือเปล่าพี่น้อง ใช่ไหม ทำได้ยังไงเนี่ยปปชได้ยินหรือเปล่าได้ยินผมพูดพิจารณาข้อนี้สิ ข้อนี้มันผิดรัฐธรรมนูญไหม ถ้าคุณบอกว่าถูกนะคุณไปเปิดรัฐธรรมนูญดู นี่แหละ มันมีวิธีแยบยลอีกเยอะแยะ เพราะฉะนั้นพี่น้องวันที่14มีนาคมจะให้ยิ่งลักษณ์มาแถลงปิดสำนวนคดีเรื่องข้าว แล้วกฎหมายบอกว่า นายกเนี่ยสามารถผ่อนผันไปได้60วันนายกก็ไม่ต้องแถลงมาหรอกนู่นนะยืดไปถึงพฤษภาหน่อยพี่น้องตบมือให้นายกยิ่งลักษณ์กันหน่อย มันมีข้อแม้อยู่ ชี้มูลเรื่องข้าวผิดแล้วนะ เราอาจจะก้าวไป2 เดือนนะ ยังมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือนายกคนกลาง อีกกกตทั้งหลายวันเลือกตั้ง26เนี่ยมันมีเหตุการณ์เยอะแยะผมก็บอกพี่น้องเราที่สมุทรปราการนะเลือกตั้งวันที่2พี่น้องไม่ต้องกลัวเพราะหน่วยเลือกตั้งมาเยอะแยะมากมายอีกกปวสมันไม่ไปทุกหน่วยหรอกผลสุดท้ายก็เป็นจริงตามนั้นสมุทรปราการเลือกตั้งสำเร็จนนทบุรีเลือกตั้งสำเร็จแล้วพ่อมึงทำไมไม่ประกาศรับรองสสสักทีพี่น้องโห่มาหน่อยสิ นี่แหละ รับมาสิสักคนหนึ่งเนี่ยเขตหนึ่งนนทบุรีเนี่ยประกาศรับรองสสมาเลยไปยืนอยู่ในสภาก่อนรับรองนายกคนกลางมาไม่ได้แน่นอนนี่มันตั้งเป็นสุญญากาศไว้เพื่อจะเอานายกคนกลางเข้ามาในเมื่อการจำนำข้าวพลาดมันก็จะมาจับเรื่องนายกคนกลางแล้วพี่น้องจะยอมไหม นี่คือ step ที่2 step ที่3ก็คือใครแล้วพี่น้องเนี่ยค่ายอยู่ตรงนี้ข้างหลังเราเนี่ย step ที่1ไม่เสร็จไม่เรียบร้อยมันทำไม่ได้มันปลดยิ่งลักษณ์ไม่ได้เอา step ที่2เรื่องนายกคนกลางใครล่ะได้รับผลโหวตของโพลที่สำรวจอนันต์ปันยารชุนพี่น้องโห่มาสิมันจะมาแล้วโห่มาหน่อยดิ ไม่มีใครรับมึงหรอก แล้วก้าวที่3ก็คืออะไรพี่น้อง ก้าวที่3ก็คือ ปืนไงล่ะเนาะพี่น้องปืนไงล่ะแล้วพี่น้องจะยอมไหมจะสู้กับมันไหมปืนเนี่ย ต้องสู้สู้ใช่ไหมพี่น้อง สู้ใช่ไหมเสียงดังๆสู้ สู้สู้3 ครั้งตามผมอย่าปล้นอำนาจประชาชน อย่าปล้นอำนาจประชาชน อย่าปล้นอำนาจประชาชน นี่แหละครับอำนาจของเรา เราต้องภาคภูมิใจ เราหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเท่ากัน นะครับพี่น้องขอให้ประชาธิปไตยจงเจริญคู่ไปกับประเทศไทยของเราขอบคุณครับพี่น้องครับผมมีเวลาน้อยครับผม